รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hello hello everybody Welcome to my city ทั้ง lady แล้วก็ gentleman
ถึง
มีหมาบ้ามันกัดน้องอะค่ะน้องปวดขา
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดูให้ก่อนเข้ามาแล้ว
นะคะ
สวัสดีค่ะโรงพยาบาลจังหวัด
ค่ะดิฉันนางลอล่าภรรยาท่านสารวัตรค่ะมีสุนัขมันกัดขาดิฉันนะคะ
เคยมารับบริการที่นี่ไหมคะ
ไม่เคยค่ะปกติเราใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพอะไม่เคยมาใช้ชีวิตในแบบบ้านนอกอย่างนี้อะค่ะ
ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวกรุณาทำบัตรผู้ป่วย
เดี๋ยวกรุณาช่วยบอกประวัติหน่อยนะคะ
จะเห็นแหม่มมาไม่เห็นแหม่มไหมอ่ะ
จากการตรวจสอบสิทธิ์นะคะ การใช้สิทธิการรักษาของคุณ คือรพสตโคกระโดนรพชลำดวนนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ
เอ๊ะดิฉันคุณนายลอล่าภรรยาท่านสารวัตรทุงนะดิฉันต้องใช้สิทธิ์เบิกได้ของสามีดิฉันสิดิฉันจะมาใช้สิทธิ์บัตรทองอย่างนี้ไม่ได้นะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวแป๊บ
ดิฉันต้องการพบผอ เดี๋ยวนี้
ค่ะค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ค่ะศูนย์บัตรทองเหรอคะ เดี๋ยวส่งคนไข้ไปหนึ่งเคสนะคะ ค่ะ
พี่ทูขามาหาน้องอย่างนี้เลยนะไม่รู้อะไรโอ๊ยไปหมดเลยโอ๊ยตายแล้วปวดหัวปวดหัวปวดหัว
เออเดี๋ยวกรุณาติดต่อห้องบัตรทองอีกทีนะคะ จะได้ตรวจสอบสิทธิ์ให้แน่ชัดนะคะ
ตรงไหนอีกล่ะว่าบัตรทองอ่ะ
หรือว่าจะเข้าไปทำแผลก่อนดีกว่าไหมคะ
ไปทำแผลก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ เดี๋ยวเชิญทางนี้นะคะ ได้ค่ะ
โอ๊ยเจ็บพี่ไหมอ่ะโอ๊ยเจ็บ
ไม่ไม่ติด
เจ็บอ่ะ
น้องขึ้นเตียงทำแผลเลยค่ะ
ค่ะ
โดนตรงไหนคะน้อง
โดนที่ตรงนี้ค่ะ
ตรงไหนคะระวังค่ะน้องระวังเดินดีๆนะคะ
ตรงนี้ค่ะ
น้องล้างสบู่มาหรือยัง
ล้างแล้ว
แล้วนี่ใครใส่ยาให้คะ ใครใส่ยาให้ละคะ
ใส่เองสิคะ
อ๋อค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ไม่แล้วก็โพสที่บัตรทองนิดนึงนะ
เดี๋ยวพบกับเจ้าหน้าที่บัตรทองนะคะ พี่น้องมีคนไข้นะคะเมื่อกี้ที่โทรมาค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะศูนย์บัตรทองค่ะ
เย็นต้องการพบผอคุณมาขึ้นทะเบียนชั้นสิบบัตรทองได้ไงอ่ะฉันไม่ยอมนะฉันเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายของท่านสารวัตรทุงฉันต้องการพบผอเดี๋ยวนี้
ค่ะเดี๋ยวติดต่อให้นะคะ
เร็วๆนะ
พี่จำรูนคะมีเคสค่ะมีเรื่องร้องเรียนค่ะ เชิญนั่งบัตรทองค่ะ เดี๋ยวติดต่อให้
ฉันต้องทำอะไรต่อเนี่ย
เดี๋ยว ให้ห้องคำปรึกษานะคะ
โรล่าเหรอครับเชิญครับเชิญเมื่อกี้เนี่ยข้างล่างเขาโทรขึ้นมานะครับว่าคุณมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการใช้สิทธิ์นะฮะ
ใช่ยันต้องการพบผอยันเป็นถึงคุณนายท่านสารวัตรทุงอ่ะมาใช้สิทธิ์ฉันอย่างนี้ได้ไงฉันต้องใช้สิทธิ์เบิกได้สิผออยู่ไหน
ครับใจเย็นๆสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับว่าผมจำรูนนะครับเป็นผู้ให้คำปรึกษาเรื่อง บัตรทองนะนะครับเอ่อเดี๋ยวขอทราบเรื่องราวสักนิดนะครับว่าเป็นมายังไงนะครับ อืมเชิญทานน้ำนิดนะครับ
ยันต้องการพบผอยันเป็นภรรยาของท่านสารวัตรทุงใช้สิทธิ์เบิกได้ของสามียันต้องการพบผอเดี๋ยวนี้
ครับครับคุณใช้สิทธิ์ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้เรามีทางวิธีทางแก้ไขนะครับ อ่าอย่างแรกคือคุณก็ต้องใช้หลักฐานทั้งหมดที่คุณมีอยู่นะเพราะอย่างเช่นสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนสำเนา ทะเบียนสมรสนะครับไปที่หน่วยต้นสังกัดของสามีคุณเนี่ย นะครับไปชี้แจงเขาว่าเราเราสามารถใช้สิทธิตามกฎหมายเราได้นะครับยังไงถึงบอกอ่าถ้าหากสามีคุณมาเนี่ยเดี๋ยวช่วยบอกเขามาสักนิดนะครับมาที่ห้องนี้ยังไงก็วันนี้เนี่ยเกี่ยวกับการรักษาเนี่ยเดี๋ยวคุณไปพบห้องหมอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ บอกให้นะครับ
อะไรนะ
อ่าสวัสดีครับสารวัตรอ้าว
ครับสวัสดีครับ
เชิญเชิญนั่งครับไม่ทราบคุณสารวัตรเป็น สามีคุณลอล่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมได้คุยกับเธอไว้แล้วว่าการที่จะทำเบิกจ่ายตรงได้เนี่ยเราต้องไปที่ต้นสังกัดของหน่วยงานคุณสารวัตรก่อนนะครับโดยเพราะหลักฐานสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนสำเนา อืม ทะเบียนสมรสนะครับไปแจ้งว่าเขาเป็นสามีตามกฎหมายนะครับ
เออสิทธิ์นั้นคงจะจะทำไม่ได้กับภรรยาผมเพราะว่า ผมอยากจะสารภาพพอดีผมเคยจดทะเบียนมาก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่จะมาจดทะเบียนซ้ำซ้อนกับ ภรรยาคนใหม่
อืม
ถึงสิทธิ์
ครับ
จ่ายตรงนี้คงจะใช้ไม่ได้กับ ภรรยาคนใหม่ของผม
อ่าแล้วคุณสารวัตรมีคิดแนวทางแก้ไขไว้แล้วหรือยังอะครับ
อ๋อเดี๋ยวผมคงจะกลับไปคุยแล้วก็ปรึกษากับภรรยาผมอีกครั้งหนึ่ง
อืม ยังไงก็คุยกันดีๆนะครับนะอย่ารุนแรงนะครับ
ครับครับได้ครับ
ยังแล้วไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาคุยตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับได้ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ ครับผมสวัสดี อ้าวไปลอล่างั้นเสร็จเรื่องแล้วกลับบ้านได้แล้ว
ไม่ น้องต้องการจะรู้มันเกิดอะไรขึ้น พี่ต้องบอกน้องอย่างนี้
เบาๆหน่อยสิน้องเดี๋ยวค่อยกลับไปคุยกันที่บ้านเดี๋ยว
ไม่ น้องต้องการรู้วันนี้
เออคือ
บอกมาสิคะพี่บอกน้องมาสิคะ
เออคือ เออคือพี่พี่บอกให้ก็ได้ว่าพี่จดทะเบียนซ้อนกับน้องเพราะว่าพี่เคยจดทะเบียนมาก่อนหน้านี้แล้ว
พี่จดทะเบียนซ้อนเหรอ ที่ลอล่ามีบัตรทอง เขาช่วยลอด้าได้
เจ็บป่วยฉุกเฉิน รักษาทุกที่ ลดความเหลื่อมล้ำ บริการที่เท่าเทียม ความท้าทายในทศวรรษที่ สอง หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า มีหมอใกล้บ้าน ใกล้ใจ มียาดี ใช้เพียงพอ ไม่ต้องรอรักษานาน จัดการโรคเรื้อรัง Smart ยู ซี S Shortening Waiting List M Medicine A Access to Family Practice R Risk Factor Chronic Disease T Traditional Medicine ยู ซี Universal Health Coverage โรงพยาบาลคลองหอยโข่ง สวัสดีค่ะ
อ่ะอ่ะหนังยังไม่จบ อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะคะ
อ่ะดิฉันฟลอร่านะภรรยาภรรยาท่านสารวัตรทุงฉันใช้สิทธิ์สามีเบิก จ้า ดิฉันภรรยาเออ
พูดไหมอ่ะพูดไหมอ่ะ
พูดสิ พี่ทุงขา มารับน้องอะไรวะ
สวัสดีค่ะสุบัติทองค่ะ
คุณมาใช้สิทธิ์บัตรอะไรวะ
ยังไงนะครับ อืมเจียเจียน้ำสักนิดนะครับนะแล้วก็
พี่ยื่นให้น้องบ้างเลยเนี่ย
ค่อยเล่า คุณเคยไปที่บอกสามียังครับ ว่าคุณ เป็นสามีเป็นสามีตามกฎหมาย
ดิฉันเนี่ยเป็นสาเป็นสาเป็นสาเป็น
เคยจดทะเบียนมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็
อืมแย่
สามี
แย่
สามีเอ่อ จ่ายตรงนี้คงจะใช้ไม่ได้กับ ภรรยาคนใหม่ของผม
ทำไมครับทำไมครับ
น้องต้องการจะรู้มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
ยิ้มทะเล
พี่จดทะเบียนซ้อนกับน้อง ลืมตาแบบเมื่อกี้
เอ๊ะต้องพูดอะไรก่อนไหมหรือว่าน้อง
เอ๊ะคุยกับทุงเดี๋ยว บ่ายสามมารับ เออ
พี่ตุงมาเปิดประตูให้น้อง
อ่า
อะไรวะ
ใครอย่าลืมมารับน้อง
พี่ตุงเปิดเปิดประตูรถ พี่ขาอย่าลืมมารับคุณน้องนะคะคุณน้องปวดขาอีหมาบ้ามันกัดขาน้องหมาบ้าของของเนี่ยหมาบ้ามันเยอะค่ะคุณพี่อย่าลืมมารับคุณน้องนะคะ
Smart ยู ซี S Shortening
อ่ะตัดไม่เป็นไรคัดตรงนี้ก่อน
Smart ยู ซี S Shorten A S S to Family Practice เอาใหม่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่
พี่จู
เจ็บป่วยฉุกเฉินรักษาทุกที่
พี่จุก
เก็บตกจบแล้วค่ะ รับเบียร์ที่หมอสมศักดิ์นะคะ
ถึงสิเกิดอยู่บ้านนอกคอกนา แต่ว่าหน้าตาก็พอสิก็อินเตอร์สวัสดส่งองค์เอวเนียบนิ่ง นี่ของจริงๆ ฉันภูมิใจเสนอ แต่งตัวซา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  ถ้าใครอยากจะเจอ ฉันอยู่บ้านโคกกระโดน